พิธีเททองมาแล้วครับ เช้าวันนี้ 9 ตุลาคม 67 ราคาทองคำของไทยย่อตัวลงมา 350 บาท รูปพรรณขายออกบาทละ 41,950 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 41,450 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากตลาดมองว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยมากถึง 0.5% นั้นไม่มีอีกแล้ว ลดอย่างมากก็จะแค่ 0.25% หรือถึงขั้นไม่ลดเลย ช่วงการประชุม 2 ครั้งที่เหลืออยู่ในปีนี้ คือพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม เลยทำให้ราคาทองคำตลาดโลก ซึ่งตอนแรกก็แกว่งตัวออกข้างหลายรอบมากนะครับ ในช่วง 2,630 ถึง 2,650 แต่สุดท้ายก็หลุด 2,630 ลงมาจนได้ครับ แล้วลงมาทดสอบแถวๆ 2,605 นะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับณเวลานี้ของทองคำตลาดโลก Gold Spot ก็คือ 2,600 ถ้วน ส่วนแนวต้านก็คือแนวรับที่เคยหลุดลงมานะครับ นั่นก็คือ 2,630 ถึง 2,640 ครับ ด้านราคาทองคำของไทยเจอการแข็งค่าขึ้นมาของเงินบาทด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่แถวๆ 33 บาท 30 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ ก็เลยทำให้ทองไทยนั้นย่อตัวลงมาแรงพอสมควรครับ แล้วก็จับตาดูเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแนวรับเหมือนกัน แถวแถว 41,400 ถึง 41,500 ส่วนความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางทางกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ส่งสัญญาณอยากเจรจากับทางอิสราเอล หลังจากเจออิสราเอลโจมตีเข้าไปที่กรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนอย่างหนักนะครับด้านราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเองก็ย่อตัวลงมาเหมือนกันครับ รวมถึงจับตาดูเศรษฐกิจของจีนให้ดีๆนะครับ เมื่อจีนไม่ได้มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพิ่มเติมชุดใหม่ออกมาอีก ปรากฏว่าตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นฮ่องกงโดนเทขายอย่างหนักเหมือนกันครับ หลังจากก่อนหน้านี้ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างร้อนแรง และเพื่อนๆล่ะครับมีมุมมองอย่างไรบ้าง ต่อทิศทางราคาทองคำตลาดโลกทองคำไทยตลาดหุ้นจีน ค่าเงินดอลลาร์ค่าเงินบาทของไทย บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ